สวัสดีครับทุกท่านครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์ครับผมวันนี้ครับอยู่ที่ประเทศอิตาลีนะครับที่มิลานครับเพราะว่ายังคงอยู่กับทาง Honda นะครับเนื่องจากว่าเรามางาน EICMA กัน แต่ว่าพอเรามา EICMA เสร็จปั๊บจะเป็นเรื่องเป็นปกติเลยที่ทาง Honda เนี่ยจะพาเรามาขี่รถเล่นครับซึ่งคราวนี้เราจะได้ขี่บิ๊กไบค์ของค่าย Honda นะครับโดยวันนี้ครับจะเป็นวันที่เราจะมารับรถกันนะครับนี่ก็คือโชว์รูมนะครับของทางHonda นะครับที่มีขายรถเยอะแยะไปหมดเลยนะครับซึ่งรถที่นำมาขายเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่ขายในบ้านเราที่ Honda Big Wing นะครับ Transalp 750 CBR 600 นะครับ มาอย่างนี้นะครับหรือแม้กระทั่งตัวของ XADV 750 ใหม่นะครับก็นำมาโชว์เรียบร้อยแล้วซึ่งคันนี้ก็มีโชว์ที่ EICMA ด้วยนะครับ แล้วเขาก็จะมีพวก accessory ขายหมวกกันน็อกนะฮะหลายๆแบบแต่ว่าจะเป็นแบรนด์ของอิตาลีนะครับอย่างเช่น GV อย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็มีตระกูลของสกูตเตอร์ครับ Forza 350 ADV 350 นะครับสังเกตดูว่าเขาจะมีพวกปี๊บติดออกมาให้นะครับเพราะว่าส่วนมากแล้วก็จะเป็นลักษณะของรถที่มีออปชั่นครบนะครับเพื่อที่จะให้เราได้ใช้งานกันแบบว่าจริงๆจังๆนะครับแล้วก็ที่นี่ก็จะเป็นที่ที่ขาย multi-brand นะครับมีแบรนด์อื่นๆอีกด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปดูกันก่อนนะครับซึ่งทริปนี้นะครับเราเดินทางกันมาหลายคนมากมายนะครับนี่ครับเขากำลังคุยกันอยู่เนี่ย หน้าตาก็คุ้นๆกันดีนะฮะแต่ละคนนะฮะ
คนขี้ใจลอยคนคอยใจจะขาดครับตอนนี้ครับ
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเราจะขี่อย่างไรวันนี้ก็นอนกับเบนซ์ดีบิ๊กไบค์นะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปขี่กับเบนซ์ดีบิ๊กไบค์แล้วขี่เป็นรอบที่3ดูชุดเขาโหแบบ
พร้อม ครับ
handsome man มากพร้อมมากเลย
พร้อมครับอยากขี่แบบติดลบอะ
ใส่มาเต็มที่นะฮะแต่ว่าได้ขี่กลุ่มสุดท้าย <laughs> เนี่ยสบาย
สบายสบายสบาย
อยากขี่ติดลบนะ
อยากขี่ติดลบฮะ
เขาเป็นคนที่บ้ามากนะครับเขาตื่นตอน 4:30 นะครับเพื่อที่ไปวิ่งที่6 องศาเซลเซียสนะฮะทำทุกวันด้วย เรื่องจริงไง
วิ่งหนีมิดครับ <laughs> รู้สึกเหมือนมีคนจะจ้องจะเล่นเราอยู่
และนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับก่อนที่เราจะรับรถไปขี่กันนะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถที่เราจะขี่วันนี้เนี่ยจะมีตัวไหนบ้างนะครับแล้วก็ต้องบอกว่านี่ครับมีแมนไทเลสซิ่งด้วยนะฮะนี่ฮะเอามาขี่ด้วยเหมือนกันนะฮะวันนี้นะฮะ
เรากลุ่มสุดท้าย
กลุ่มสุดท้ายฮะเราจะขี่ด้วยกันนะ
เขาบอกกลุ่มสุดท้ายนี่เด็ดมากเลยนะ
เหรอเด็ดมากเลยอะหลงทางอะไรเงี้ย
ได้ ไม่ใช่เขาบอกว่าขี่
<laughs> โอเค
แต่ปวดเยี่ยวตอนเนี้ย
นี่ไงห้องน้ำอยู่นี่ไงตรงไปซ้ายมือ
ไม่ เขารอกันอยู่
อ่ะเหรอโอเค นี่สาวๆของเราก็มานะครับน้องซีรินะฮะ สวัสดีค่ะไหวเปล่า
ไหวค่ะ
สบายนะ
สบายค่ะ
โอเค เอาละเดี๋ยวเราจะไปรอดูกันว่ารถที่เราจะได้มีโอกาสขี่ในวันนี้เนี่ยเป็นโมเดลตัวไหนแต่ผมมั่นใจว่าจะต้องเป็นตระกูล 750 cc แน่ๆแต่ต้องบอกกันว่าวันนี้ผมก็ยังขาเป๋เหมือนเดิมนะครับขาบวม เดินเยอะมากครับเดินมา3ประเทศแล้วเดินไปที่จีนที่ญี่ปุ่นแล้วก็อิตาลีก็เลยขากล้ามเนื้ออักเสบนะครับซึ่งก็ยังไม่หายเลยนะฮะใช่ไหมเตอร์
ครับพี่
โอเค
นี่ก็กางเกงเฮีย
นะ
เนี่ยกางเกงเฮีย
อ๋อ คุณนะ <laughs> ป่ะ เดี๋ยวเราจะไปรับรถกันแล้วครับจะเป็นอย่างไรชมกันต่อเลยครับ ก่อนอื่นเลยครับเราจะต้องขึ้นรถคันนี้ก่อนนะครับเพราะว่าคราวนี้เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น3กรุ๊ปครับซึ่งแต่ละกรุ๊ปนั้นก็จะขี่กันเป็นรอบๆครับของผมเนี่ยจะเป็นกรุ๊ปสุดท้ายเลยเย็นมากนะครับ เห็นไหมเห็นไอไหม ก็ทริปหนึ่งใช้การเดินทางประมาณ60 กิโลเมตรได้นะครับของผมจะเป็นกรุ๊ปที่3ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะต้องไปขึ้นรถกันก่อนนะครับซึ่งรถก็จะเป็นรถประเภทนี้นะครับรถบัสเล็กนะครับแบบนี้ แก๊งอะไรแก๊งกลุ่มไหน
ของกรุ๊ปหนึ่งครบแรกครับ
โอ้กลุ่มหนึ่งเลยอยู่กับสาวๆเหรอ
ครับ อยู่กับสาวๆครับ
โอ้ยน่าอิจฉาจริงๆเลย
โอ้โหมันใช้เป็นลูกเลยถ่ายรูปอยู่นั่นเลย
เดี๋ยวหนูจะหวดให้ยับเลยค่ะ
หัวให้ยับเลยเหรอจริงเปล่า
หวดให้ยับเลยค่ะ ไม่รู้ใครหวดใครเดี๋ยวไปเจอกันค่ะ
เดี๋ยวรอดูโอ้โห
<laughs> พี่กล้องหนูเยอะนะพี่ทำอะไรกล้องจับอยู่นะ
ฮะ ก็รอดูได้นะครับในช่องของซิรินะครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนของกรนี่ไม่ต้องพูดถึงครับแม่งมีแต่ความเลว <laughs> เอาละเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันเลยดีกว่าป่ะ นี่ก็เป็นเบนซ์นะครับที่เราจะนั่งกันนะครับนี่คือด้านหน้าของรถเลยนะครับคนขับก็พูดอังกฤษไม่ได้เลยพูดได้แต่อิตาลีนะครับแล้วก็ขบวนการของเราอยู่ข้างหลังทั้งหมดเลยนี่นั่งกันเต็มเลยนะฮะนี่ กลุ่มแรกเขาขี่กันทั้งหมดด้วยกัน6คนครับแล้วก็กลุ่มที่2 5คนกลุ่มที่3 4คนนะครับ ไปเราก็นั่งกันไปเรื่อยๆยาวๆเลยครับ ตอนนี้ครับกลุ่มแรกครับก็ได้ไปขี่เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่กลุ่ม2ก็ต้องมาต่อคิวกันต่อครับนี่คือรถของกลุ่มแรกครับที่ได้ขี่กันนะครับ ก็มี XADV นะครับมี Africa Twin นะครับมี Forza 750 นะ
สุดยอดเลยพี่ไม่เคยขับเลยขับดีมาก
เชื่อยังว่ามันดี
จริงไม่เคยแตะเลยเพราะแตะแล้วรถมันเบามากอ่ะมันขึ้นง่ายมากเลยอ่ะ
รอบต่ำไหม
ตามแล้วก็คือแบบขับแบบไม่รู้สึกเมื่อยเลยในเมืองนี่มุดสบายเลยอ่ะ
ดีมากแจ๋วไปเลยนะครับ เด็กหญิงนิพาดาครับกับการขี่ Forza 750 ครั้งแรกในชีวิตนะฮะ เอามาดูซิริหน่อย ซิริขา เมื่อกี้ขี่คันไหนคะ
เมื่อกี้หนูขี่ Transalp ค่ะ
ฮัน แอลเหรออู้แจ๋วมากเลย
ใช่ค่ะ เมื่อกี้หนูมีเจอเพื่อนร่วมทางด้วยขี่ Transalp เหมือนกันหลายคันเลยค่ะ
เหรอ แล้วเป็นไงบ้างพอมาขี่รถสูงๆจากที่ตัวเองชอบขี่รถเตี้ย
โอ้ ก็จริงๆหนูจริงๆหนูเคยขี่แบบสูงกว่านี้แต่ว่าอันเนี้ยพอมันเป็นทรงแบบแนว adventure นี่คือครั้งแรกเลยค่ะ
เหรอ
จริงๆแอบไม่ชินนิดนึงเพราะว่าแบบรถมันมีช่วงยืดช่วงยุบอะ
ใช่มันยุบเยอะ
ใช่ค่ะ
แต่มันนั่งสบายนะ
นะโอ้แต่ถ้านั่งอะนั่งสบาย
สรุปก็คือโอเคนะ
โอเคค่ะเบาะนิ่มดีค่ะ
เบาะนิ่มดีสบายตูดโอเค
สบายค่ะ
โอเค เอามาคนสุดท้ายเป็นไงครับท่าน จะบูลลี่อะไรเขาอีก
XA เนี่ยคุ้นเคยมาอย่างดี
<laughs>
ผมก็กล้าพูดว่าอยู่เมืองไทยแล้วผม anti ไอ้เกียร์แม่ง
แม่งกระจอก
อยู่ที่นี่มึงต้อง <laughs> DCT เท่านั้น
เพราะว่า
จะไม่ต้องมางึกงักงึกงักเพราะว่าไฟแดงของบ้านเราเนี่ย100 เมตรขั้นต่ำเลย ที่นี่รู้จักไฟแดง 10 เมตรไหม แดงนี่เสร็จมึงไปแดงท้ายรถต่อแล้วมึงก็ไปแดง โอเคพูดคำหยาบไม่ได้นะฮะก็เพราะนั้น DCT is the best ครับ
โอเค
ไม่ต้องไปยุ่งเลยมันบิดอย่างเดียว
สบายใจ
สบายใจครับ
ขี่ง่าย
ขี่ง่าย
โอเค
ขอบคุณครับ
happy นะ
โอ้ happy ครับ
โอเคครับ นี่แก๊งแรกครับที่เขาได้ขี่กันนะครับ ต่อไปเดี๋ยวแก๊ง 2 เปลี่ยนตัวกันต่อครับ แล้วเราก็จะไปขี่กันอีกเมืองหนึ่งนะครับ ส่วนผมในแก๊ง 3 ก็ต้องรอคิวกันต่อไปครับ จะเห็นได้ว่ารถที่นี่นะครับที่เป็นของ Honda Big Bike เนี่ยก็จะเป็นรถที่เราได้มีโอกาสซื้อที่ประเทศไทยทั้งหมดนะครับ เพราะว่าคนอิตาลีเองก็ใช้รถเหมือนกับบ้านเรานี่แหละ สเปคก็อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยก็จะเป็น Transalp นะครับที่ยังเป็นตัวแรกอยู่ที่ไม่ได้เป็นตัวระบบเกียร์ ที่เป็น e-cut นะครับ แต่ก็เหมือนกับของบ้านเราเลยนะฮะ เหมือนกันทุกอย่างไม่มีอะไรแตกต่างนะครับสำหรับตัวของ Transalp ส่วนตัวของ XADV นะครับก็แน่นอนนะครับมีหลาย gen หลายสีหลายแบบนะครับให้ดูกันมี gen 1 gen 2 กันไปนะครับแบบนี้นะฮะแล้วก็ตัว Africa Twin ครับ อันนี้ก็จะเป็นโฉมแรกนะครับ ก็เป็นตัวเกียร์ DCT เหมือนกันนะครับ ก็ขี่ง่ายนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งก็เป็น XADV 750 นะครับ ส่วนคันที่มีอยู่คันเดียวก็คือตัว Forza 750 คันนี้ก็จะเป็นสเปคที่แต่งมาจากทาง Honda หรือไม่เขาซื้อมาใส่เอง เช่นตัวชิลจะเห็นได้ว่าเป็นตัวชิล GV ตัวชิลยาวนะครับ แล้วก็คันนี้ก็จะเป็นสเปคของท่อเป็นท่อ full ของ SC Project นะครับ แล้วก็มีกระเป๋าหลังนะครับเป็นของ Givi นะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าในสเปคของที่ยุโรปเองเนี่ยเขาก็จะมีต่อ heat grip มาให้นะครับ น่าจะเป็น heat grip มาให้ น่าจะเป็นตัว heat grip มาให้นะครับ นอกนั้นก็เป็นสเปคเหมือนของประเทศไทยทั้งหมดนะฮะประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ผมก็จะใช้คันนี้แหละในการขี่ในรอบที่ 3 นะครับสำหรับตัวของ Forza 750 ก็คงจะขี่ด้วยความคุ้นเคยเพราะเราเองก็ใช้ Forza 750 เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรารอต่อไปครับว่ากลุ่ม 2 เขาขี่แล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปรอชมกันต่อเลยครับ และตอนนี้ครับเราก็จะมาเตรียมตัวขี่กันแล้วนะครับ หลังจากที่กรุ๊ปที่ 1 กับกรุ๊ปที่ 2 ขี่กันเสร็จแล้วครับ ของผมจะเป็นกรุ๊ปที่ 3 ซึ่งแน่นอนนะครับก็เหมือนเดิมนะครับรถก็ยังคงเป็นรถที่ทำการเช่ามานะครับ เพื่อนๆคงจะสงสัยว่าเอ๊ะเช่ารถที่นี่เนี่ยเขา คิดราคาเท่าไหร่อย่างไรนะครับ โดยปกติแล้ว rate ของการเช่ารถที่ประเทศอิตาลีครับจะตกอยู่วันละ 6,000 บาทนะครับประมาณวัน 6,000 บาท ซึ่งก็ยังไม่รวมในเรื่องของค่าทริปที่ไปกินข้าว หรือว่าค่าใช้จ่ายเรื่องของน้ำมันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมาเที่ยวอิตาลีก็ลองทำการบ้านดีๆ โดยปกติแล้วรถที่เป็นรถเช่าก็อย่างที่บอกไปว่าจะเป็นบิ๊กไบค์นะครับ แล้ววันนี้ที่ผมบอกไปก็คือผมจะทำการขี่เจ้า Forza 750 นะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีคนขี่ไปแล้ว 2 คนนะครับ แล้วก็ผมจะเป็นคนที่ 3 ก็น่าจะใช้การขับขี่ด้วยความคุ้นเคยนะครับ เพราะเนื่องจากว่ามันก็เป็นรถที่เรามีเนาะ แต่เป็นแต่ว่าเราก็ไม่ชินกับเรื่องของรถที่เป็นรถชิวสูงแบบนี้นะครับ เพราะเนื่องจากว่ารถของเรามาปั๊บเราก็ถอดเป็นชิวสั้นไปแล้วนะฮะ แต่ มีความรู้สึกเหมือนกับว่ารุ่นนี้คันนี้จะมีตัว heat grip แต่ว่ามาสังเกตดูดีๆ เหมือนจะไม่มีว่ะ เพราะว่าตัวของสายไฟ heat grip ตรงนี้ไม่มีนะครับ ส่วนสายไฟตรงนี้มันไม่ใช่ heat grip อันนี้มันคือคันเร่งไฟฟ้า ride by wire นะครับ ก็ไม่เป็นไรไม่มี heat grip เราก็ใช้ถุงมือเอานะครับ ก็น่าจะดีกว่านะฮะ เดี๋ยวรอเขาเอาของมาให้เราแล้วก็แต่งตัวแล้วเราก็จะขี่กันครับ น่าจะได้ขี่ประมาณสัก40-50 โลได้นะครับ แต่ว่าจะเป็นเส้นทางที่สวยพอสมควรเลยครับ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปชมกันต่อเลยครับ เอาละตอนนี้รถพร้อมแล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เตรียมตัวออกกันแล้วโรนัลโดนะครับก็จะเป็นไกด์ในการขี่ ซึ่งจริงๆแล้วก็ขี่กับเขามาปีหนึ่งแล้ว เดี๋ยวทริปนี้ครับจะมีน้องจีนนะครับจากทางไทยฮอนด้านะครับนั่งไปกับผมนะครับซ้อน2กันไปนะครับขับแบบชิลๆเพราะว่าเส้นทางที่เราจะขี่เนี่ยก็คือเราจะขี่จากเมืองนี้นะครับแล้วก็ไปเข้าเมืองที่มิลานใช้ระยะทางประมาณ 34 กิโล เราก็จะได้ขี่ Forza 750 คันนี้เย็นๆนะครับเหมือนกับปีที่แล้วเลยเพราะว่าปีที่แล้วเราก็ขี่ Forza 750 กันแต่ว่าเป็นตัวโฉมเก่านะครับวันนี้ก็เป็นโฉมใหม่ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าขี่สบายนั่งสบายเพลินอย่างแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันดีกว่าว่าที่อิตาลีมันสวยขนาดไหนไปชมกันเลยครับ ตอนนี้ก็ขี่เสร็จมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็เอามาจอดครับเพื่อที่จะเดินทางมาถ่ายโบสถ์อะไรสักอย่างนึงไม่รู้นะฮะโบสถ์นี้ไม่รู้โบสถ์อะไร
อ๋อยังไม่ถึงใช่ไหม
โบสถ์อะไร
อ๋อลืมชื่ออยู่เราอยู่เคลโมนาแต่ไม่รู้บทอะไร
เคลโมนา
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 เมืองเคลโมนามั้งใช่ไหมใช่
หมวกกันน็อกเอามาหมดเลยใช่ไหมครับ
เคลโมนานะฮะอย่างนั้นเดี๋ยวไปดูก่อนละกันยังคงเหมือนเดิม
ขอบคุณลูกพี่กรณ์มาก
ขี่มอเตอร์ไซค์ได้แต่ว่าเดินเป๋เหมือนเดิม
ผมไม่จะถ่ายให้แต่ว่าชัตเตอร์
นึกว่าใกล้ๆนู่นฮะอยู่นู่น อยู่นู่นต้องเดินขาเป๋ขาเป๋อย่างนี้ไป ขี่มอเตอร์ไซค์ได้หมดอ่ะบอกเลยแต่ว่าให้เดินนี่แบบว่าโคตรทรมานบวมไม่หายสักทีนะฮะตั้งแต่มาตั้งแต่นู่นน่ะญี่ปุ่นมาจากจีนอีกแล้วก็ญี่ปุ่นแล้วก็อิตาลีนะครับอันนี้ก็คือผลจากการเดินเยอะนะครับกล้ามเนื้อ แล้วก็เส้นเอ็นอักเสบนะครับเพื่อนๆที่ทำงานหนักหรือว่าเดินหนักๆก็ระมัดระวังเอาไว้แล้วกันนะครับแต่ยังไงก็ตามมาแล้วครับต้องไปให้ถึงครับกับวิหารอะไรสักวิหารนึงแหละตรงนู้นน่ะ สวยอยู่สวยอยู่นู่นน่ะเห็นนะ เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันว่าจะสวยขนาดไหนชมกันต่อเลยครับ
แล้ว
เมื่อกี้จะเดินไปขี้เกียจเดินสรุปคือไม่เดินแม่งเลยนะครับก็รอครับนี่ครับแก๊งเข้าไปเดินกันมาเรียบร้อยแล้วซึ่งก็เห็นบอกว่าโบสถ์สวยดีสวยป่ะ
สวยครับ
สวยครับ
สวยกว่าดิโอโม่
ฮะ
สวยกว่าดิโอโม่
สวย สวยกว่าอีกเหรอ
ใช่มันคลาสสิกวินเทจมันเป็นวินเทจมันเก่าเลยอะ
อ๋อมันวินเท จโอเค แล้วเดี๋ยวเราจะไปกันยังไงต่อนะ
ขึ้นทางด่วนครับเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูทางด่วนอิตาลีกัน
ขึ้นทางด่วน โอเค เอาเฟี้ยวเว้ยเดี๋ยวเราจะขี่มอไซค์ขึ้นทางด่วนกันแต่เห็นได้ข่าวว่าไม่ได้ขึ้นแบบว่าฟรีนะครับเราจำเป็นจะต้องใช้บัตรเครดิตรูดด้วย
คันละ6 ยูโร
6 ยูโรเลยวะ
ใช่
6 6 38
ประมาณ
2 6 4 24 200 กว่าบาทใช่ไหม
240 250 ใช่200กว่าบาท
ใครไม่มีเครดิตก็ซวยไปนะครับต้องมีบัตรเครดิตนะฮะตามนั้นเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันว่าจะขึ้นทางด่วนเขาต้องทำอย่างไรกันบ้างไปรอชมกันต่อได้เลยนะครับ
ต่อคันต่อคัน
โอ้แม่เจ้าเพิ่งได้ยินมาเขาบอกว่าเราจะต้องขี่รถกันอีก100โลซึ่งต้องบอกว่ายาวไกลมากนะครับ100โลเนี่ยแล้วก็ตอนนี้ต้องเติมน้ำมันกันด้วยนะครับไม่เป็นไรครับยังไงแล้วก็ biker อยู่แล้วเนอะ biker ขาเป๋สู้กันต่อไปตอนนี้เราขี่ Forza 750 สบายอยู่แล้วตอนนี้ก็
นี่ ไง
มีเรื่องของ heat grip มาช่วยด้วยนะครับนี่ครับสเปคของยุโรปจะมี heat grip มาให้นะครับแต่ว่าสเปคไทยไม่มีนะครับก็ได้ใช้จริงๆครับเปิดแม่งเบอร์สุดท้ายเลยนะฮะจะได้อุ่นนะฮะถึงแม้ว่าจะถุงมือขนาดนี้แต่ว่าเจอเข้าไปกับในเรื่องของอุณหภูมิขนาดนี้เนี่ยเกือบ10 องศานะครับแต่ว่าเดี๋ยวยิ่งขี่ไปก็จะยิ่งมืดจะยิ่งหนาวขึ้นจาก10เหลือ9เหลือ8เหลือ7เหลือ6 6 องศาพี่น้องครับเมืองไทยยังไม่เคยเจอเลยจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยแล้วกันนะครับ ไปกันดีกว่ายาวๆกันไป120 โลโดยประมาณแต่เดี๋ยวไปเติมน้ำมันกันก่อน จะเห็นได้ว่าที่อิตาลีนะครับไฟแดงเยอะมากๆครับขี่ๆแป๊บๆเดียวก็เจอไฟแดงอีกแล้วนะครับ ก็พูดง่ายๆคือไฟแดงมีทุกๆประมาณ 20 เมตร แต่ไม่เป็นไรครับเราก็ไปเรื่อยๆนะครับเอาขี่แบบว่าถูกกฎจราจรดีกว่าแป๊บๆก็ไฟเขียวแล้วครับไปต่อ จะเห็นว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเมืองชนบทนะครับแต่ว่าที่อิตาลีเนี่ยก็รถเยอะทุกที่เลยนะครับ แล้วเวลาขับนี่ต้องแบบคอยระวังนะฮะ บริเวณของวงเวียนเนี่ยคือคนที่อยู่ในวงเวียนนั้นจะได้มีโอกาสไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่า ขับช้าเนี่ยมีโอกาสโดนชนได้ง่ายๆเลยครับ นี่ครับต้องมาเติมน้ำมันกันก่อนครับปั๊มนี้ เพราะว่าน้ำมันก็ ใกล้จะหมดกันแล้วนะครับตอนนี้ 1.6 นะครับ 1.6 ยูโรต่อลิตรนะฮะ น้ำมันของที่นี่ 1.659 ต่อลิตรนะครับเดี๋ยวเติมน้ำมันกันแป๊บนึงก่อนครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเติมน้ำมันนะครับของที่นี่เป็นอย่างไรฮะเป็น self-service นะครับเติมเองแบบนี้ เนี่ยครับ ซูเปอร์ฮะเราจะใช้เป็นน้ำมันซูเปอร์ แล้วก็เติมเอง
The green one, man.
Yeah, okay. Self service น้องจีนนะครับก็ทำหน้าที่เป็นคนขี่แทนผมนะครับ ขี่เปิดไปแล้วครับ ไหวไหมไหวไหมขาไม่ถึงเว้ย ใจเย็นๆประคองประคองประคอง
ได้ใช่ไหม
ไม่รอดหรอกไม่รอดหรอกกระตุก <laughs> สั่งไงไหมไหม <laughs> อ่ะเดี๋ยวเติมน้ำมันอีกแป๊บหนึ่งครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปลุยกันต่อกับเส้นทางฮาริโฮอีกประมาณ120 โลกลับไปที่มิลานครับผม ตอนนี้เติมน้ำมันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวลอง reset ไมล์หน่อยนะครับให้เป็น trip A อยู่ที่0นะฮะแล้วเดี๋ยวดูระยะทางที่เราวิ่งกันว่าเราจะวิ่งกันเท่าไหร่แต่ต้องบอกว่ากลุ่มที่3เนี่ย เป็นกลุ่มที่วิ่งเยอะที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าวิ่งกันเป็น100 โลเลยกลุ่มอื่นก็วิ่งอยู่ประมาณสัก60 โลได้นะครับฉะนั้นก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ขี่กันคุ้มที่สุดเลยสำหรับการมาเช่าที่นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวไปกันต่อเลยครับไปกันต่อ เอาแล้วเรากำลังจะเตรียมตัวขึ้นทางด่วนกันแล้วนะครับ นี่ครับข้างหน้าเราก็คือทางด่วนเลยนี่ทางด่วน ซึ่งแน่นอน ต้องใช้บัตรเครดิตนะครับ
You understand?
What?
Now we have to take the ticket for the highway.
Yeah.
Pay attention to don't lost it.
Okay.
Put in a safe place.
Okay.
ตั๋วห้ามทำหายนะครับ เก็บให้ดีนะครับ
Yes.
ฮะค่อยๆใจเย็น
โอ้ยไกด์ดี
ใจเย็นค่อยๆเก็บตั๋วให้เรียบร้อยแล้วอาบน้ำก่อนอาบน้ำแล้วค่อยไปโอเคนะครับตรงนี้มีที่อาบน้ำนะครับ
โอเคครับอาบน้ำก่อนนะครับโอเคครับโอเคครับ อาบน้ำก่อนนะโอเคโอเคตามนั้นเดี๋ยวจะไปทางด่วนละไปดูกันต่อไป ขึ้นทางด่วนกันดีกว่าพวกเรา เดี๋ยวดูได้ว่าทำอย่างไร อันดับแรกก่อน ฮะ ยังไงวะ ตรงนี้ แล้วก็ กดปุ่ม นี่ตั๋วอยู่นี่ แล้วเราก็เก็บ ห้ามหายห้ามหาย เก็บลึกๆโอเคแล้วก็ไป ตอนนี้ก็เก็บตั๋วทางด่วนเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งหายไปก็จะซวยถูกป่ะ
เนี่ยไปได้เสื้อเรียบร้อยแล้ว
อ๋อมี
มันเป็นแอร์โฟไปข้างหลังปลิวไปเรียบร้อย
เสื้อมีซิปนะฮะแต่ว่าซิปจะไปผ่านไปที่ไหนไม่รู้เหมือนกันโอเค
เสื้อนี่แหละ
อยู่ในเสื้อนั่นแหละ แล้วก็วันนี้ครับก่อนบุรีไบฮะ นั่งไปกับมาเชลตลอดทางนะครับนี่ครับทางด่วนของทางอิตาลีครับ ยาวๆกันไปฮะสบายๆครับอีก100ประมาณ95 โลได้ก็ถึงแล้วฮะสบายๆไปกันต่อเลยดีกว่าไป หยิบการ์ดมาก่อนหนึ่งใบ แล้วก็บัตรเครดิตนะครับอย่างนี้ แล้วก็ยังไงต่อวะ เดี๋ยวลองดูครับ จะรอดไหมเนี่ย รู้สึกว่า วิบากกรรมของพวกเราจะมาแล้วครับคือเสียบใบบัตรไม่เข้าครับแบบนี้ นี่เรามีมือขยันมาช่วย โอเค
Signora, non si chiude la sbarra, per quello continua a bloccarsi.
Flip it and touch it.
Avvicinare la validazione.
Thank you. โอ้โหแค่นี้
Pass in the middle.
Middle โอเคตอนแรกเกือบเสียวแล้วไหมไม่ผ่าน โอ้ยบัตรงอไงบัตรงอ
ไม่ได้ต้องเก็บใน safe place นะ
safe place เขาไงน่ะมันก็ safe place ไง
safe ทุกคนเลยที่งอหมด
งอทุกคนเลย ครั้งแรกในชีวิตนะเว้ย
ครับ นั่งรถจนเยี่ยว
ที่ผ่านมาขี่มาไม่เคยเลยที่แบบว่ามีโอกาสได้ขึ้นทางด่วนเราได้แบบ สัมผัสบรรยากาศทางด่วนว่าจะต้องใช้อย่างไรยังไงเผื่อว่าเป็นหนทางต่อไปว่าทางไทยฮอนด้าทำทริปเดินทางมายุโรป จะได้มาถูก
ครับ ผมชอบมากเลยตอนก่อนเขาออกมาขาสุดท้ายเขาบอกว่าโอเคความเร็วไม่ต้องสูงนะประมาณ100กูเห็นมึงกด150มาเมื่อกี้
150ตลอดทาง
นี่มีฮิตกิฟด้วยเนี่ยตัวนี้
เปิดจะจับดิจับ
ฮันดาชีวิตดีๆที่ลงตัว โอ้ย
ฮิตกิฟเบอร์3เว้ย เมื่อกี้เบอร์5แม่งมือทับไหมอ่ะ
ไม่ได้อันนี้เขาเรียกซ้อมตกนรกเขาเบอร์5นี่คือตกนรกเลย
ให้ดูนี่เบอร์5นี่ เนี่ยเบอร์4เบอร์4นี่ ใช้งานง่ายกดปั๊บ
ปึ๊บนี่ชีวิตดีนี่
นี่เบอร์5 step 5เนี่ยเบอร์5แล้ว
go
โอเค ไป เราไปกันต่อดีกว่าไป ตอนนี้ก็16องศาครับ ตัวของอุณหภูมิ ถึงจะไม่มีไฟก็ตามทางมาลายสำคัญสุด เนี่ยแล้วก็ทางก็จะมีบางช่วงที่แบบว่าเป็นทางเก่าแก่นะครับเขาก็ไม่ทำลายทิ้งด้วยเขาก็จะให้แบบเป็นทางขรุขระขรุขระแบบเนี้ยเป็นคล้ายๆกับตัวคอนกรีตเรียงกันไปเรียงกันมาอย่างเงี้ย ติดแล้วครับตอนนี้คือ ติดแบบ ไปไหนต่อไม่ได้ละติดยาวๆ ไฟแดงนรก ทุก10 เมตร 10 เมตรมีไฟแดงตลอด ใกล้ถึงแล้วตอนนี้อย่างที่บอกว่าผ่าไฟแดงกันมานะเมื่อกี้นี้ไม่ได้ผ่าหรอกพอดีเลยแต่ว่าติดอยู่คันหนึ่งก็คือคุณแมนนะครับไทยเรซซิ่งนะครับซึ่งเมื่อกี้นี้ติดไฟแดงคันเดียวเหลืออยู่คันเดียวไม่รู้ว่าจะเลยหรือเปล่าเพราะว่ามันมีเส้นทางที่เรียกว่าเป็น3แยกอย่างนี้นะเป็น2แยกไม่3แยก2แยกนะฮะตอนนี้ไกด์ก็จอดรอนะครับรอว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวก็ต้องรอกันต่อไปเพราะว่าถ้าเกิดหลงนี่งานงอกเลยนะครับ จำไม่ได้ว่าต้องไปส่งรถคืนที่ไหนสนุกสนานกันไป เดี๋ยวก็คงมาแล้วฮะ เพลินมากขี่กันมาวันนี้ตั้งแต่เติมน้ำมัน 98.5 โลแล้วพูดง่ายคือทริปนี้ขี่เป็น100 โลเลยครั้งแรกในชีวิตจริงๆนะครับ อ่ะไปกันต่อครับผม ถึงแล้วนะครับนี่ครับที่เก็บรถครับในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับตอนนี้กำลังจะเตรียมตัวเก็บรถเข้าไปในลานจอดรถนะครับของ dealer ของเรานะครับ เท่มากฮะข้างใน ดูดิฮะ ไปกับพี่ไหมน้อง เนี่ยที่เก็บรถ Inside โอเค โอ้โคตรมันนี่ครับภายในของ ห้องสวิตเขานะครับเครื่องมือเครื่องไม้ครบครันเลย เยอะจริงๆนะครับ ลิฟต์มีพร้อมนะฮะนี่ ลิฟต์อย่างดีนะครับ โอเค เสร็จสิ้นเรียบร้อยโอ้โห เป็นการขี่รถที่ฮาริโหดที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่ ขี่กับ Honda มาวันนี้ 130 กว่าโลสบายกันหมดเลยตอนนี้ ทุกคนนะฮะไหวไหมสายซ้อน
ผมสายซ้อน
สายซ้อน
Forza ได้เปรียบเพราะว่ามี heat grip สบาย
แน่นอนเมื่อกี้เปิดเบอร์ 4เลย
ตอนนี้หดเหลือเท่านี้แล้วครับ
แล้วเมื่อกี้เห็นไม่ใส่ถุงมือด้วย
ไม่ได้ใส่ถุงมือฮะเพราะต้องถ่ายรูปก็เลยเอามือยัดไว้
สุดยอด
ไอ้ข้างบนไม่เท่าไหร่ไอ้ข้างล่างเนี่ยไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้วนะโอเคตามนั้น เนี่ยรถที่เราเอามาคืนเขานะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าที่นี่คือที่เราสามารถเช่ารถได้นะครับใครสนใจก็ลองดูนะครับอาจจะมีทริปที่ทางไทยฮอนด้าจัดนะครับก็ถือว่าคราวนี้เป็นทริปที่สนุกมากๆใช้ Forza 750 นี่คุ้มค่ามากนะครับวิ่งมา130 กิโลแล้วก็ใช้เส้นทางที่อิตาลีทั้งในเมืองทั้งนอกเมืองก็ได้รู้ครับว่าการขี่ที่เมืองนอกมันสนุกอย่างนี้นี่เองนะครับก็ขอบคุณสำหรับไทยฮอนด้าครับโอเคไปละเตรียมตัวกลับเมืองไทยดีกว่าโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
John Ryder, John Ryder, John Ryder, John Ryder.